ก็ได้ครับ Good afternoon students สวัสดีนักเรียนทุกๆคนค่ะ
Good
สวัสดีนักเรียนช่วงบ่ายแบบนี้นะคะ ก็เจอกันอีกแล้วเนาะนะคะ ในวันพุธ เมื่อวานนี้เชอจ๋าสรวิทย์ครับ รบกวนปิดไมค์นะครับ เมื่อวานนี้เราก็ได้ให้นักเรียนเนี่ยนะคะ ได้จดไปในเรื่องของการอ่านออกเสียงเกี่ยวกับวันที่ตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 31 เนื่องด้วยนะคะในเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ เชื่อว่าเด็กๆคงได้รับข้อความนะคะ ในการประชาสัมพันธ์กับครูประจำชั้นแล้วว่า ในวันเสาร์และอาทิตย์นี้นะคะนักเรียนตั้งใจฟังนะ แต่ถ้าคุณครูเขายังไม่ส่งก็ไม่เป็นไร นักเรียนก็ฟังจาก teacher จ๋าก่อน วันเสาร์และอาทิตย์นี้นะคะ เราเนี่ยก็จะนัดให้ผู้ปกครองมารับข้อสอบนะคะ ปลายภาคกันอีกหนึ่งครั้ง แต่ถ้าใครไม่สะดวกอยู่ทางนะคะ ต่างจังหวัดเหมือนเดิมค่ะ ให้นักเรียนแจ้งชื่อที่อยู่กับผู้ปกครอง ให้ที่อยู่กับคุณครูประจำชั้นว่าจะให้ส่งไปทางไหนนะคะ แต่ถ้าใครนะคะ ไม่สะดวกมารับแล้วก็บ้านอยู่กรุงเทพเหมือนเดิมค่ะ ต้องการสนใจแบบให้คุณครูส่งนะคะ ไฟล์ข้อสอบไปแล้วปริ้นเองที่บ้านตามปกติเหมือนเดิมทุกๆ ครั้ง นักเรียนก็กดนะคะ 1 มารับเอง กด 1 นักเรียนจะต้องส่งกด 1 ถ้ามารับเองให้กับครูประจำชั้น 2 ถ้านักเรียนให้คุณครูส่งไปรษณีย์นักเรียนกด 2 3 ถ้านักเรียนต้องการไปปริ้นข้อสอบเอง แต่รับไฟล์เองนะคะ ให้นักเรียนกด 3 เท่านั้นเองค่ะลูกกำหนดวันส่งนะคะ ก็คือในวันที่ 10 ตุลาคม นั่นก็หมายถึงว่า หลังจากวันที่ 10 ก็น่าจะเป็นวัน พักผ่อนปิดเทอมโอ้โห
ปิดเทอมกี่วันเหรอครับ
ทีนี้ร่างกายของคุณก็จะตื่นสายได้แล้วบ้างนะคะ ประมาณนี้เนาะ
เทอมกี่โมงเหรอครับเอ้ยกี่วันเหรอครับ
โอเค ยังไม่ทราบครับว่ากำหนดหยุดวันที่เท่าไหร่
แต่ผมตื่นสายไม่ได้ครับเพราะบ้านผมกลับบ้าน
อ่ะ ครับ แต่อันนี้เรายังไม่รู้กำหนดเนาะ แต่แค่ teacher จ๋าเนี่ยบอกแค่วันมารับการสอบปลายภาคกับวันส่งปลายภาคเท่านั้น ส่วนในเรื่องของวันหยุดยังไง นักเรียนก็ต้องติดตามข่าวเหมือนเดิมว่า คุณครูเขาจะส่งแจ้งนะคะถ้าแจ้งข้อความไปในลักษณะแบบไหนวันไหนบ้าง โอเคนะลูกนะ ค่ะ เมื่อวานนี้เชอจ๋าได้ให้นักเรียนนะคะ จดการอ่านวันที่ 1 ถึงวันที่ 31 กันเรียบร้อยแล้ว เพราะอะไรรู้ไหม เพราะในข้อสอบปลายภาคของ teacher จ๋า มันจะมีวิธีการหนึ่งคือให้นักเรียนเนี่ยได้ไปศึกษาโดยในข้อสอบ โดยที่เราจะไม่บอกว่ามาจากไหน เชื่อว่าถ้าใครจดเมื่อวานนี้ในสมุดในหนังสือคนคนนั้นก็สามารถทำข้อสอบได้นะคะอ่ะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ ก็จะเป็นการทบทวนเกี่ยวกับ การพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกริยาช่องที่2เพราะว่านะคะในเรื่องเกี่ยวกับที่บอกว่าในงานปาร์ตี้เกิดอะไรขึ้นเขากินช็อกโกแลตเยอะเขาไปเจอตังเขาทำโทรศัพท์หล่นหายอะไรแบบนี้เชื่อจ๋าจะกลับมาทบทวนให้เรียนอีกหนึ่งครั้งเพราะว่าเผื่อไปเจอในข้อสอบแล้วอ้าวลืมเลยนะคะดังนั้นการที่เราทบทวนบ่อยๆมันก็จะทำให้เราเนี่ยได้เข้าใจในเนื้อหาและเราก็จะทราบว่ามันอยู่หน้าไหนคำตอบจะอยู่ในหนังสือหน้าไหนบทไหนหน่วยไหนนั่นเองค่ะวันนี้ไม่ค่ะลูกไม่เมื่อวานนักเรียนเขียนไปแล้ว
อ๋อแค่อ่านอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับวันนี้อ่านแล้วก็ทำข้อสอบแบบทดสอบตอนท้ายกับ teacher จ๋าโดยการตอบปากเปล่าแล้วก็ช่วยกันทำในนี้มันครับโอเคค่ะสำหรับตัวสติกเกอร์นี้นะคะเห็นไหมคะก็เอาไว้สำหรับทักทายนักเรียนอีกหนึ่งรอบเนาะน่ารักน่ารักนะคะเราจะมาทบทวนเนื้อหาในหน่วยที่2ของเราในหน่วยที
โอเคครับผม
Page 24.
่ 4ของเรานะคะเกี่ยวกับกริยาช่องที่2ดังนั้นนะคะ6รูปภาพนี้เป็นการพูดถึงกริยาช่องที่2ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขานะคะเขาจัดงานอะไรและกริยาช่องที่1ของเขานะคะได้แก่คำว่าอะไรซึ่ง
Let's learn.
teacher จ๋าจะนำมาทบทวนในวันนี้ตั้งใจนะลูกนะหนังสือไม่ต้องเปิดก็ได้เพราะว่าอันเนี้ย teacher จ๋าก็เอามาจากหนังสือเราอยู่แล้วเพราะว่าถ้านักเรียนมัวไปเปิดหนังสือก้มๆเงยๆเดี๋ยวมันก็อาจจะไม่เข้าใจดูจากนี้ไปเลยค่ะตั้งใจนะเดี๋ยวเมื่อนักเรียนฟังเสร็จ teacher จ๋าจะให้อ่านด้วย
Learn the words. Number 1.
Had a party.
ทศรัตน์ครับรบกวนปิดไมค์ให้หน่อยครับ
Number 2.
Went to the mall.
Number 3.
Slept late.
Number 4.
Took a test.
Number 5.
Flew a kite.
Number 6.
Won a race.
Page 24.
อ่ะมา ดังนั้น number one การจัดงานปาร์ตี้อ่านว่าอะไรคะ
Had a party.
Number two.
Went to the mall.
Went to the mall. Good. Number three.
Slept late.
Slept late แปลว่าอะไรคะ
นอน นอนดึก
นอนดึก
นอนดึกเก่งมาก Number four.
Took a test.
Took a test. Number five.
Flew a kite.
ไข่
Flew a kite. Flew a kite. Number six.
Won a race.
Won a race. Won a race ก็คือการวิ่งแข่งชนะต่อไปค่ะ เดี๋ยวนักเรียนจะไปเจอนะคะว่าถ้าการถามว่าเมื่อวานนี้เธอทำอะไรหรอ เราจะใช้คำถามแบบไหน และเวลาเพื่อนถามเราจะตอบเป็นลักษณะแบบไหนไปฟังค่ะ
Page 24. B. Ask and answer.
What did you do yesterday?
คำถามนี้เอาไว้ถามเวลาที่เราต้องการรู้ว่าเมื่อวานเพื่อนเราทำอะไร What did you do yesterday? What did you do yesterday? คำ yesterday เป็นการบ่งบอกให้ถามถึงเรื่องอดีตหรือว่าเมื่อวานนี้เขาเจาะจงคือคำว่าเมื่อวานนี้ ดังนั้นเมื่อวานนี้นะคะเป็นคำที่มันผ่านมาแล้ว ดังนั้นเราก็เลยกลับมาใช้กริยาช่องที่2ที่เราเรียนไปข้างบนเมื่อสักครู่นี้
I flew a kite.
I flew a kite นั่นหมายถึงว่าเจนนี่เนี่ยเมื่อวานไปเล่นว่าวเรียบร้อยแล้ว เหตุการณ์สิ้นสุดลงแล้ว เขาเลยตอบว่า I flew a kite.
Number 1.
What did you do yesterday? I flew a kite.
Number 2.
What did you do yesterday?
นักเรียนคิดว่าสกอตจะตอบเคสว่าอะไรคะ What did you do yesterday? สกอตจะต้องตอบเคสว่าอะไรคะ ใครสามารถตอบ teacher จ๋าได้บ้าง I อะไรคะ
I slept.
I slept late. I slept late เพราะว่าสกอตเขาบอกว่าเมื่อคืนนี้เขานอนดึกนั่นเองนะคะ ดูค่ะคำตอบ
I slept late.
เก่งมากค่ะ เป็นคำตอบเดียวกัน
Number 3.
What did you do yesterday?
แล้วนักเรียนคิดว่าแอนดี้จะตอบเคสไปว่าอะไรคะ What did you do yesterday?
I took a test.
I took a test.
I took a test.
I took a test เก่งมาก ก็เพราะว่าเมื่อวานนี้แอนดี้เนี่ยได้ทำข้อสอบหรือว่ามีสอบไปนั่นเอง ต่อไปค่ะ คำถามนี้เอาไว้ถามว่าเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นนะคะ เกิดอะไรขึ้นก็คือ what happened what happened เรามาอ่านคำศัพท์กันอีกหนึ่งรอบ จากนั้น teacher จ๋าจะฝึกให้นักเรียนได้ลองตอบลองดูนะคะ ว่ากริยาช่องที่2ที่นักเรียนเนี่ยเรียนผ่านไปแล้วยังมีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนค่ะ
Page 26. Let's learn more. A. Learn the words. Number 1.
Met a rock star.
Met a rock star คือไปเจอดารานะคะ ไปเจอนักร้องวงร็อกนั่นเองค่ะ
Number 2.
Broke a window.
Broke a window นั่นหมายถึงว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้กระจกแตก broke a window
Number 3.
Got a present.
Got a present ดังนั้น teacher จ๋าถาม present แปลว่าอะไร one present ของขวัญเก่งมากค่ะ ดังนั้น got a present คือการได้รับของขวัญจากเพื่อนที่มานานในวันเกิด
Number 4.
Found some money.
Found some money found some money คือการไปเจอเงิน เจอสตางค์นะคะ
เจอบางเงิน
Number 5.
Lost his cell phone.
Lost his cell phone Lost his cell phone นั่นหมายถึงว่าภาพที่เราเห็นเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชาย ดังนั้นเขามีความเจาะจงว่าผู้ชายคนนี้ทำอะไรของเขาหายคะลูก
ทำโทรศัพท์หาย
ทำโทรศัพท์ของเขาหาย นั่นก็หมายถึงว่าโทรศัพท์เครื่องนี้เป็นของเขาผู้ชายที่ไม่ใช่ของคนอื่น เขาก็เลยเป็นการนะคะ แสดงความเป็นเจ้าของว่าโทรศัพท์ที่เขาทำหายเนี่ยไม่ได้ใช่ของใครนะ แต่เป็นของเขาเองต่างหากล่ะที่เขาทำหาย ดังนั้นเขาก็อาจจะเสียตังค์ซื้อแค่รอบเดียวคือซื้อให้ตัวเอง แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเอายืมโทรศัพท์คนอื่นมา แล้วทำเครื่องนั้นหาย นั่นก็หมายถึงว่าเราต้องมีความรับผิดชอบซื้อเครื่องใหม่ให้เพื่อน แต่การซื้อนั้นไม่ได้ซื้อให้ตัวเอง เสียเงินไป แต่เป็นการเสียเงินที่ซื้อให้เพื่อน เพราะคุณต้องรับผิดชอบโดยการ เพราะว่าโทรศัพท์ของเพื่อนเขาก็ซื้อมาเหมือนกัน แต่บังเอิญคุณทำของเขาหาย ถึงแม้ว่าเครื่องของเขามันจะเก่าใช้มาหลายปีแล้ว แต่คุณก็ต้องซื้อเครื่องยี่ห้อเดิม สีเดิม ให้เขา เพราะว่าหนึ่งคือเราทำของเขาหายนั่นเองนะคะ แต่ถ้าทำหายเองก็ซื้อใหม่ แล้วแต่ว่านักเรียนอยากจะได้แบบไหนแค่นั้นเอง มีความรับผิดชอบ ก็คล้ายๆกับเวลาที่นักเรียนยืมยางลบเพื่อนลูก ถ้าหายนักเรียนก็จะบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราซื้อมาคืนให้ใหม่ แต่ไม่ใช่ว่านักเรียนเนี่ยบอกว่าเฮ้ยยางลบเธออ่ะมันก้อนเล็กแล้วอ่ะมันหายเธอก็ซื้อใหม่อ้าวนักเรียนคะเราไปยืมเขานะ ถ้าพูดถึงว่าถ้าคุณไม่ยืมเขาเขาอาจจะใช้ได้นานกว่านี้อาจจะไม่หาย แต่ถ้าเรายืมเขามาถึงแม้ว่ามันจะเหลือก้อนเล็กนิดเดียว เราก็ต้องซื้อใหม่ที่มันเป็นก้อนใหม่ให้กับเพื่อนของเรา เพราะว่าเพื่อนเราจะได้รู้อ๋อ เขาจะได้รู้ว่าเรามีความรับผิดชอบที่เราจะคืนสิ่งที่เราทำของเขาหายนะคะ เราจะได้เป็นเพื่อนกันตลอดไป หรือบางครั้งเวลาที่นักเรียนจะหยิบของเพื่อนเพื่อนบอกว่าอีกแล้ว อีกแล้ว เธอยืมของเราตลอดเลยนะ แต่เธอไม่เคยซื้อเลย แต่ถ้านักเรียนยืมของเพื่อน แต่นักเรียนเนี่ย มีอะไรนักเรียนก็เอามาแบ่งปันน่ะ อันนี้มันจะเป็นการหยวนหยวนที่แบบว่าเฮ้ยพอเธอมีเราให้เธอ พอเราไม่มีเธอก็ให้เรา คือการแชร์แบ่งปัน อันนี้คือเพื่อนน่ะจะให้เราได้ยืมสิ่งนั้นดีกว่านะคะ กับการที่ ปากกาน้ำขอยืมดินสอหน่อยอ่ะคุณก็ยืมของเขาแล้วคุณไม่คืน เฮ้ยเราขอยืมยางลบหน่อยสิ ทุกอย่างยืมหมด ดังนั้นเราควรมีเป็นของตัวเองบ้าง พอเรามีเยอะอ่ะวันนี้จากที่ครั้งที่แล้วเรายืมเธอวันนี้แม่เราซื้อมาตั้งหลายแท่งแน่เราเอามาคืนเธอหนึ่งแท่งนะ อะไรแบบนี้เพื่อนไม่เอาค่อยว่าอีกทีหนึ่งนะลูกนะ เราต้องมีน้ำใจกับเพื่อนด้วย ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ
Number 6.
Ate too much chocolate.
Ate too much chocolate คำนี้หมายถึงว่านะคะ กินช็อกโกแลตเนี่ยเกินอัตราหรือกินมากเกินไปคำว่ามากเกินไปคือ too much too much ที่แปลว่ามาก มากจนเกินตัวเอง สุดท้ายแล้วเกิดผลดีหรือผลเสีย
ผลเสีย
เสีย
ผลเสียคืออะไรได้บ้างคะ เมื่อนักเรียนกินข้าวเยอะ หนึ่งคือนอก
จุกครับ
อ่ะก่อนการอ้วนก่อนจุก ปวดท้อง
เดินไม่ไหวแบบ
นอนไม่หลับ ฝันร้าย ทรมาน แต่แล้วก็ผลตามมาคือเหมือนที่วิษณุกรบอก อ้วน ลดก็ไม่ได้ ไม่ทัน เพราะว่ามันอ้วนแล้วอะมารู้ตัวอีกทีคือ อ้าว เราอ้วนตั้งแต่เมื่อไหร่พอลดแล้วมันก็ยากนะคะ แต่ถ้าเรากินพอประมาณ เช่น กินพออิ่ม หิวค่อยกิน ที่ไม่ใช่กินทีเดียวให้มันอิ่มแป้เลย อันนี้มันก็ไม่ใช่เนาะอ่ะทีนี้ Teacher จ๋าจะให้นักเรียนดูเหตุการณ์ปาร์ตี้ที่หน้าบ้านเหมือนเดิม แต่จะไม่เหมือนเดิมตรงที่ว่านักเรียนจะต้องตอบ teacher จ๋าว่าอันดับ1จะตอบว่า 2 จะตอบว่า 3 จะตอบว่า และ 4 จะตอบว่าอะไรให้ศึกษาก่อน ถ้านักเรียนเป็นเจนนี่ที่จะต้องมาตอบคำถามแอนดี้ ถ้านักเรียนเป็นเจนนี่เสื้อสีเหลือง ที่จะต้องมาตอบคำถามแอนดี้ที่กำลังถามอยู่ เหตุการณ์ใน 4 เหตุการณ์นี้ เคทเกิดอะไรขึ้นกับเคท 2 เกิดอะไรขึ้นกับสกอต 3 เกิดอะไรขึ้นกับเด็กผู้หญิงที่เขากำลังกุมท้องอยู่ใต้ต้นไม้ และ 4 เกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาสองคนที่ดูหน้าตาตื่นตกใจ โอเคนะคะ ให้เวลาในการช่วยกันตอบ She หมายถึงกล่าวถึงบุคคลแค่คนเดียว He หมายถึงกล่าวถึงแค่หนึ่งคน แต่ถ้าข้อ 3 กับข้อ 4 เป็นภาพที่เขาร่วมกันกระทำ เราจะเปลี่ยนจาก he she เป็นคำว่า they they T H E Y ที่แปลว่าพวกเขาค่ะ ถ้านักเรียนพร้อม และได้คำตอบแล้ว ให้นักเรียนให้สัญญาณ teacher จ๋าด้วยค่ะ 1คือวิ่งแข่งชนะ เผื่อใครได้ไปทบทวนนะ 2. สกอตได้ของขวัญจากเพื่อนที่นำมาให้ 3. พวกเขาแกะช็อกโกแลตกินมากเกินไป 4. เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันทำกระจกแตก โอเคค่ะ ช่วยกันก็ได้เนาะใครตอบได้ข้อไหน นักเรียนจะได้เป็นตัวแทนของเพื่อนในห้องไปด้วย แต่ถ้าทุกคนตอบได้เหมือนกัน เปิดไมค์แล้วตอบพร้อมกันได้หมดค่ะ Number one, what happened with Kate? เกิดอะไรขึ้นกับเคทคะ Number one,
She won a race.
she won a race นั่นหมายถึงว่าเคทได้แข่งขันวิ่งกระสอบกับเพื่อนที่มาร่วมงานวันเกิดของสกอต และการแข่งขันนี้นะคะ ฝนตก ตกใจ
บ้านหนูยังไม่ตกนะคะครู
บ้านผมตกแล้วครับ หนูอยู่บางบัวทองครูไม่ตก
บ้านหนู
โอเคค่ะ ต่อกันเลย ตอนแรกที่เชื่อจ๋านึกว่าได้ยินเสียงอะไรนะคะ โอเค ต่อกันเลยนะลูกนะ ฝนตกเป็นเรื่องของธรรมชาติแต่บังเอิญตกใจตรงที่ว่าตกลงมาแล้วนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ number 3 look at Scott ให้นักเรียนมองดูสกอตลูก What happened with Scott เกิดอะไรขึ้นกับสกอตคะลูก He ค่ะ
He got a present.
Good เก่งมากค่ะ He got a present คือจากภาพที่เราเห็นสกอตกำลังได้รับของขวัญจากเพื่อนที่นำมาให้ Look at picture 3 ให้นักเรียนนะคะ ดูภาพที่ 3 เขาสองคนที่อยู่ใต้ต้นไม้ลูก What happened with them เกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาทั้งสองคนคะ They ค่ะลูก
They ate too much chocolate.
They ate too much chocolate. Chocolate ดังนั้นก็คือเหตุการณ์ที่นักเรียนเห็นอยู่นั่นหมายถึงว่าพวกเขาเนี่ยนะคะได้กินช็อกโกแลตมากจนเกินไปนั่นเอง And the last one, what happened with them? ดังนั้นให้นักเรียนมองดูข้อที่ 4 เกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาคะ What happened with them?
They broke a window.
They broke a window. They broke a window นั่นหมายถึงว่าพวกเขาเนี่ยเล่นอะไรลูก กีฬานี้คือมีมิตกับมี a bat เคยสอนแล้วอะไรนะ อะไรนะ เบสอะไรคะ
Bed
เบสบอล
Baseball.
ดังนั้นเขาอาจจะเล่นเบสบอล แล้วบังเอิญพลาดไปโดนกระจกแตกนะคะทำก็เลยเกิดอะไรขึ้น ดังนั้นคือ broke a window กระจกแตกนั่นเองค่ะ อ่ะมาเชอจ๋ามีกิจกรรมท้ายบทก่อนเรียนให้หลังเรียนให้นักเรียน เพื่อที่จะยืนยันว่านักเรียนสามารถที่จะจับ หรือสังเกตกริยาช่องที่2ของ10คำนี้ได้หรือไม่ วิธีการสังเกตส่วนใหญ่แล้วเขาจะขึ้นต้นด้วยตัวเดียวกัน แต่บางครั้งสระอ่านเปลี่ยนไป หรือคำบางคำอ่านจะเปลี่ยนไปทั้งตัวอักษรทั้งหมด
จากในสมุดนะคะ
อ่ะโอเค เพราะว่าเราเคยทำแล้วเนาะไหนๆเนาะ แต่รอบนี้เราเป็นการทบทวนอีกหนึ่งครั้ง อ่ะ ข้อที่1 play P L A Y นักเรียนคิดว่ากริยาช่องที่2ของ P L A Y
H ครับ H
H สุดยอด Number two kick ที่แปลว่าเตะ
G
G ค่ะ G
A ครับ D G G ค่ะ G
G เห็นไหมล่ะนักเรียนเริ่มได้แล้วนะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะนักเรียนสังเกตเริ่มสังเกตเห็นแล้วลูก นักเรียนเริ่มสังเกตเป็นแล้วว่า มันเนี่ยสังเกตได้ง่ายๆ
ต่อไปก็ดีครับ
แป๊บหนึ่งครับรอด้วยนะครับลูกนักเรียนรอ
ดีครับ จะตอบก่อนทำไม
teacher จ๋าก่อนลูกรอก่อนนะ ไปพร้อมกันยังไม่ต้องรีบลูก
บ้านผมฝนตกครับ
ไม่ต้องรีบ ใช่ครับบ้านเชอร์เอ้ยตอนนี้โรงเรียนเราก็เหมือนกันครับ ต่อไป watch ที่แปลว่าดูค่ะลูก
D ค่ะ
G ค่ะ
D
D ครับ
B หรือ D ครับ
D
D
D
ใช่ เพราะว่าเติมแค่ ed เห็นไหมว่าสังเกตได้ง่ายมาก ต่อไปค่ะ clean
A ครับ A
A ค่ะ A
A A ต่อไปค่ะ
J ครับ
J ค่ะ
J J สุดยอดเลย J C saw C saw ต่อไปค่ะ lose ที่แปลว่าหาย
B
B อ่านว่า lost นะคะ lost ที่แปลว่าหาย ต่อไป win ที่แปลว่าชนะ
F ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้เพิ่งตอบ
F เอ้ย C ค่ะ C
C one นะคะ
E ค่ะ
อ่านว่า one one ต่อไป make ที่แปลว่าทำค่ะลูก make
F
F
F เอ้ย F ผิดค่ะ
E ค่ะ E E
E make เป็น made นะคะ make เป็น made M A D E ต่อไป am กับ is I am he is she is
F ค่ะ
F ค่ะ
F
F เป็น what โอ้โห
F
เก่งมาก เป็น what ถูกต้อง F และต่อไป get
I ครับ I
I
I ที่แปลว่าได้รับนั่นเองนะคะ
I
โอ้โห เห็นไหมล่ะ ขนาดเราเคยทำไปแล้ว และนักเรียนก็สามารถที่จะจำได้สรวิทย์ครับ สรวิทย์ปิดไมค์ให้ด้วยครับลูก อ่ะโอเคค่ะ มาเรามาดูกันอีกหนึ่งรอบ play ที่เพื่อนเลือกนะคะ ก็คือตัว h เนื่องด้วย play เติม ed kick ที่แปลว่าเตะก็เติม ed watch ที่แปลว่าดูนะคะ ก็เติม ed clean ที่แปลว่าทำความสะอาดก็เติม ed ดังนั้นให้นักเรียนสังเกตตัวเลขไอตัวหนังสือสีเขียวเห็นไหมคะ 4 ตัวนี้เติม ed ได้เลย ต่อไป C เปลี่ยนจาก double E เป็น AW เพราะกริยาช่องที่ 2 คือ saw ที่แปลว่าเห็น lose เปลี่ยน LOSE เป็น LOST ที่แปลว่าหาย win เปลี่ยน IN เป็น ON เป็น won ที่แปลว่าชนะ make เปลี่ยน AKE เป็น ADE ออกเสียงเป็น made am กับ is I ใช้กับ am he she it ใช้กับ is เวลาที่เป็นกริยาช่องที่ 2 เราจะใช้คำว่า was และ get get เปลี่ยนเป็น got got ที่แปลว่าได้รับนั่นเองค่ะ อ่ะ ต่อไปมาฝึกออกเสียง th กับนะคะ th ที่อยู่คำนำหน้ากับ th ที่เป็นตัวอยู่ข้างหลัง อ่ะ ใครจำได้บ้าง ผอม อ่านว่าอะไรผอม
Teen.
Teen พิมพ์ชนกเก่งมาก 13
13.
13 วันพฤหัสบดี
Thursday.
ต่อไปค่ะ the คุณพ่อ
Mother. Father.
Father คุณแม่
Mother.
Mother พวกเขา
Mother. They.
They โอเค เก่งมาก ๆ เลยค่ะ อ่ะ โอเคนะ ดังนั้นในวันจันทร์นะคะ เราก็จะได้ทบทวนก่อนสอบอีกหนึ่งวัน เพราะนักเรียนเนี่ยนะคะ มารับข้อสอบแล้วเราก็จะทบทวนให้อีก ดังนั้นสำหรับนะคะ ข้อสอบของ teacher จ๋าปลายภาค ก็จะออกในหน่วยที่ 3 กับหน่วยที่ 4 เหมือนเดิมนะลูกนะ ให้นักเรียนตั้งใจ หน่วยที่ 4 ของเราก็จะเป็นเกี่ยวกับวิชาต่างๆ นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับวิชาภาษาอังกฤษของเรานะคะ อันดับแรกเลย เวลาที่เราอ่านไม่ได้หรือว่าจำคำศัพท์ไม่ได้ นักเรียนมีเทคนิคยังไงให้ตัวเองอ่านคำศัพท์ได้คะ
หนูท่อง ABC เพื่อดูการออกเสียง
การออกเสียงโอเคค่ะ
ผมใช้เทคนิคคือการท่องเหมือนภาษาไทยครับ
แล้วก็
กฤษณะท่องเหมือนภาษาไทย
คอแถบคอแถบอะไร
โอเคค่ะ ใครมีเทคนิคอะไรอีก
หนู สะกดแบบ
ง่ายๆ นักเรียนคิดว่าภาษาอังกฤษกับภาษาไทยมันจะคล้ายกัน ดังนั้น
เหมือนเมื่อวานเยียบเลยครับที่จ๋า
ใช่ครับนัทอ่ะโอเคนะคะ
บ้านผมอยู่ใกล้โรงเรียนเลยครับ
อ่ะดังนั้นนักเรียนฟังก่อนลูก ดังนั้นเนี่ยภาษาอังกฤษเราจะเก่งได้และเราก็จะสามารถเขียนได้ก็ต่อเมื่อเราขยันท่องคำศัพท์ เพราะเมื่อไหร่เราไม่สามารถคิดเองเองได้ว่าคำนี้จะต้องเขียนแบบนี้ เนื่องด้วยคำทุกคำมันอยู่ใน dictionary มันอยู่ในพจนานุกรม เราก็เลยไม่สามารถที่คิดตามคำคิดเราได้สมมตินักเรียนอาจจะท่องกอไก่ก็คือตัว G ตัว K แต่บางคนอาจจะใช้ตัว GUN บางคนอาจจะใช้ KUN เห็นไหมคะ มันก็เลยต้องมีว่าเฮ้ยสองคนนี้ใครสะกดคำว่า gun ที่แปลว่าปืนถูก ถ้าเขาคนที่สะกดด้วย GUN นั่นหมายถึงว่าเขาถูก เพราะว่าเขาท่องตาม dictionary แต่ถ้าเป็น KUN คนนั้นผิด เนื่องด้วยเราท่องจากความคิดของเราว่ากอไก่นั้นจะเป็นตัว G ก็ได้หรือเป็นตัว K ก็ได้นั่นเองนะคะอ่ะก็ให้นักเรียนไปทบทวนเนื้อหาทั้งหมดนะคะ เพราะว่าจะได้ทำข้อสอบได้เต็มด้วยเนาะโอเคค่ะ ก็สำหรับคาบนี้หมดเวลาไปแล้ว เชอจ๋าก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเราเอาไว้เจอกันวันจันทร์หน้าสำหรับวันนี้ bye bye ค่ะ bye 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 ค่ะ see you bye bye.